โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้เราอยู่กันใน รายการนะครับ Bonita Channel นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ วิธีการเปิด Rov 60 fps นะครับ วันนี้นะครับก็ที่ผมรู้ข่าวมาก็คือมี ผู้ติดตามนะครับมาคอมเมนต์บอกเนาะ ว่าแอปจีนอัปเดตแล้วผมก็ลองเข้าไปดูปรากฏว่ามันไม่ได้นะครับ ลองใช้ลองปรับอะไรมันรู้สึกว่ามัน ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการเปิด 60 เฟรมเรทนะครับ โดยใช้ ไฟล์ตัวเดียวเลยนี่ครับ ขอบคุณ Channel นะครับลุงแซม Channel นะครับผมที่ให้ความรู้ นะครับผมสำหรับไฟล์นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description เลยครับผม ตามมาโหลดกันได้เลย ขั้นแรกครับ กดแตกไฟล์ที่ mod 60 fps นะครับผม โอเค เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มาครับ ช้าๆนะครับ กดเข้าไป ดึงที่ เราจะได้ไฟล์ Garena นี่ครับ นี่ครับ com.garena game kgth นะครับ ให้เรากดตัดหรือคัดลอกมาครับ ไปวางที่ Android แล้วก็ Data นะครับ กดวางเลย ติ๊กเขียนทับ แค่นี้ก็เสร็จครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เราก็อยู่กันในเกมนะครับ ผมก็ เห็นได้ว่า FPS เลยครับ ขึ้นถึง 60 เลย นะครับ จริงๆอ่ะผมใช้เครื่องนี้นะครับ เครื่องผมอ่ะคือมัน แรงพอประมาณแล้วเว้ย แต่มันไม่มีให้เปิดนะครับ ผมก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับ ก็ได้จริงๆนะครับผม สำหรับเครื่องที่เปิดไม่ได้นะครับ สเปคก็ขั้นต่ำ ไม่มีขั้นต่ำเครื่องกากๆเล่นได้นะ ผมว่า โอ้ นี่แน่ นะครับ FPS ไม่ค่อยตกนะครับ ตกไม่ค่อยแรงนะ ตกไม่ค่อยแรงนะ ผมว่า แป๊บหนึ่ง ผมก็คิดว่าไม่ค่อยจะแรงนะครับ โอเค เดี๋ยวเพิ่มอะไรสักอย่าง เพิ่มตังค์ นี่ มา ดู FPS ไม่ตกเลยครับ ไม่ค่อยจะเหวี่ยงนะครับ อุ้ย นะครับ เต็มที่ 50 ครับ ร่วงเต็มที่เลย แต่ว่า อาจจะไอ้นี่หน่อยนะครับ ถ้าเวลาเล่น 5 อะไรเงี้ย อาจจะเหลือสัก 49 30 ประมาณนี้ก็ กระตุก นะครับ ถ้าเครื่องแบบไหนไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอดนะฮะ ขอบคุณแซม Channel ด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม